ผมขึ้นเหนือหน่อยฮะไปที่แม่แจ่มครับชาวบ้านบอกว่าถนนแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับรถกระบะพังไปหลายคันระยะทางแปดสิบกิโลเมตรใช้เวลาเดินทางทั้งวันยิ่งฝนตกยิ่งไปกันใหญ่ไปดูฮะ ชมครับ ชาวบ้านที่หมู่บ้านขุนแม่รวมหมู่หนึ่งตำบลแจ่มหลวงอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่สภาพถนนเขาบอกไม่ไหวแล้วจ้านี่คือถนนระหว่างหมู่บ้านไปสู่ตัวอำเภอแม่แจ่มครับกลายสภาพเป็นทะเลโคลนในช่วงหน้าฝนสร้างความยากลำบากในการเดินทางให้กับรถกระบะของชาวบ้านที่ขนกระหล่ำปลีลงไปขายในตัวอำเภอแม่แจ่มครับแต่ละคันคือกว่าจะผ่านไปได้ดูฮะ ช่วยกันลากช่วยกันดึง โอ้ถึงแม้ว่ารถเนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อชาวบ้านมีประสบการณ์ในการขับรถแต่ว่าสภาพถนนคือมันไม่ไหวจริงๆฮะ
อื้อฮือ
ล้อที่พันโซ่ตะกุยดินลงไปลึกเกือบหนึ่งเมตรรถหลายคันมันติดคาอยู่อย่างเงี้ยฮะ มันไปต่อไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ ทุกคนต้องมาช่วยกันนะฮะใช้เวลานับชั่วโมงแล้วพอผ่านไปได้แล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรช่วงล่างพังยับเลย
โอ้โฮ
ใช่ไหมฮะกว่าจะผ่านไปได้แบบนี้คุณสุมิตรโชคนภาเกรียงไกรชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในเขตอำเภอแม่แจ่มแต่เมื่อสิบสองปีที่ผ่านมาครับจังหวัดแบ่งเขตใหม่ฮะ ชาวบ้านเกือบทั้งหมดตรงนี้เนี่ยปลูกกะหล่ำปีเป็นอาชีพหลักแล้วต้องขนส่งผลผลิตลงไปขายที่ตัวอำเภอแล้วต้องผ่านถนนเส้นนี้คุณผู้ชมแปดสิบกิโล
โอ้โฮ
โอ้ห้ากิโลเราก็จะไม่ไหวแล้วนะฮะเจอถนนแบบนี้แล้วถามว่าเป็นแบบนี้กี่กิโลสิบกิโล
ใช่
คืออาจจะไม่ได้เป็นตลอดแปดสิบกิโลแต่แค่สิบกิโลนี่ก็จะแย่แล้ว
เอาจริง ร้อย เมตรก็เหนื่อยแล้ว <chuckles>
ร้อยเมตรก็จะไม่รอดแล้วฮะสร้างความยากลำบากให้กับชาวบ้านเหลือเกินนะครับ ทีนี้ชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่า เรื่องนี้เดือดร้อนไม่พอเรื่องราคาของกะหล่ำด้วย ตอนนี้เหลือเพียงกิโลละสองบาท
โอ้โฮ
โอ้โหขับไปแบบเนี้ยแปดสิบกิโลเอาไปขายได้กิโลละสองบาทโอ้ลองฟังกันหน่อยฮะ
ระบาดทางนี้ก็การสัญจรของชาวบ้านอย่างลำบากนะครับ ก็ เรียกร้องของหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนนะครับ ที่มี ขอความอนุเคราะห์ในการทางคอนกรีตนะครับ ที่ ชาวบ้าน เจอปัญหานะครับ ทุกปีทุกปีนะครับ ก็คือความลำบากของชาวบ้านก็ขอหน่วยงานหน่วยงานรัฐนะครับ ที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยนะครับ
อยากให้เรื่องนี้นะครับ ถึงหูนายกนะครับ เพื่อที่ว่าจะหาทางนะครับ ช่วยเหลือ พี่น้องบนดอยนะครับ ทางสัญจรลำบากจริง ๆนะครับ จากที่ว่า แปดสิบ กิโลนะครับ ใช้เวลา ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ กว่าจะลงไปถึง กว่าจะไปขายได้นะครับ ราคาก็ไม่ดีนะครับ แต่ถ้า ถนนดีนะครับ ถึงแม้ราคาจะตกต่ำนิดนึง ก็ยังสะดวกสบายนะครับ
คือแบบนี้มันไม่คุ้มอะฮะ
อืม ค่ะ
ราคาผลผลิตตกต่ำไม่พอช่วงล่างรถพังต้องมาซ่อมอีกหรือเปล่าไม่รู้เสียเวลาไปทั้งวันอีกแล้วกิโลกรัมละสองบาทต้องขับฝ่าไปแบบนี้ฮะชาวบ้านบอกนายกตู่ ช่วยด้วยครับเพราะไม่เพียงแต่การขนส่งสินค้าเกษตรเท่านั้นเรื่องของโควิด สิบเก้า
โอ้โอ้โอ้ค่ะ
นี่ฮะเรื่องของการย้ายผู้ป่วยไปโรงพยาบาลก็ลำบากอยากให้เร่งแก้ไขดูแล้วลุ้นตามเลยฮะดูสิ
โอ้ยกว่าจะถึงอ่ะ
อืม
กิโลละสองบาทเอง
เห็นใจมากฮะ
ค่ะนะ